ข่าวด่วนค่ะปลด LTV แล้วทำไมทุกคนรอคอยมาตรการนี้จังเลยในวันนี้นะคะ มีข่าวออกมาแล้วว่า ปลดมาตรการ LTV แล้วมีผลวันที่ หนึ่ง พฤษภาถึง สามสิบ มิถุนายนปีหน้า LTV นะคะคือ Loan to Value ค่ะ ปกติเรากู้อสังหานะคะ จะมีบ้านหลังที่ หนึ่ง บ้านหลังที่ สอง บ้านหลังที่ สาม ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการคุมเข้มเรื่องของการปล่อยสินเชื่อ ขอยกตัวอย่างนะคะ มันมีอยู่ สอง กรณีค่ะ ในกรณีที่อสังหาต่ำกว่า สิบ ล้าน บ้านหลังที่หนึ่งเนี่ยจะกู้ได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าใครกู้บ้านหลังที่ สอง หลังที่ สาม จะถูกลดวงเงินลงค่ะ อย่างเช่นถ้าเราซื้ออสังหาราคา ห้า ล้านบาท หลังแรกนะคะ ถ้ากู้ปุ๊บจะได้ ห้า ล้านบาทเลย แต่ถ้าเป็นหลังที่สองเนี่ยจะกู้ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่ากู้ได้ สี่ล้านห้า ต้องมีเงินเติมประมาณ ห้าแสน บาท และถ้าเป็นหลังที่สามนะคะ หรือหลังที่สี่เนี่ยจะกู้ได้นะคะ ลดวงเงินลงนะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ต้องมีเงินในการเติมซื้ออสังหา หรือเงินสดเนี่ยถึง หนึ่ง ล้านบาทด้วยกัน และยิ่งใครถ้าซื้ออสังหานะคะ ราคามากกว่า สิบ ล้านบาทค่ะ หลังที่หนึ่งนะคะก็กู้ได้ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าความสามารถของเราจะสามารถกู้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น อยากจะซื้อบ้านราคา ยี่สิบ ล้านบาท ถ้าไม่ปลด LTV เราจะไม่ได้สามารถกู้ได้ ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ เราจะกู้ได้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ สิบแปด ล้านบาท เพราะฉะนั้นต้องมีเงินนะคะไปวางที่โครงการหรือว่าไปจ่ายในส่วนต่างตรงนี้นะคะ ถึง สอง ล้านบาทด้วยกันค่ะ และถ้าเป็นหลังที่ สอง หลังที่ สาม ก็ยิ่งถูกลดวงเงินลงค่ะ แต่พอมาตรการปลดล็อก LTV จากธนาคารแห่งประเทศไทย ประกาศออกมาปุ๊บเท่ากับว่าใครที่ยังมีเครดิตเหลือ ใครที่ยังมีกำลังในการซื้ออสังหา ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังที่ หนึ่ง หลังที่ สอง หลังที่ สาม นะคะ จะต่ำกว่า สิบ ล้านหรือมากกว่า สิบ ล้านก็กู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการอสังหานะคะ แต่ถ้าจะให้ดีอยากให้ลดค่าโอนและค่าจดจำนองกันด้วยค่ะ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงนะคะ ลองคอมเมนต์มาว่าอยากให้มีมาตรการอะไรให้รัฐออกมาช่วยคนในวงการอสังหาอีกค่ะ
ซื้อสังหาโทรหาสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ